คุณผู้ชมอีกหนึ่งอุทาหรณ์ก็คือเรื่องของการขับขี่แล้วก็การที่จะออกจากปากซอย
ค่ะ
ดูให้ดีเถอะครับถ้าดูไม่ดีแล้วก็ทะเลอะทะล่าออกมารถที่เขาวิ่งตรงมาก็ชนเข้าเต็มๆแล้วครับ
ค่ะ
อันตรายจริงๆนะจะบอกว่าอันตรายสองเด้งยังไงรู้ไหมเอาออกมาไม่ทันได้ดูรถชนแล้วหมุนเคว้งคุณไม่ใส่หมวกกันน็อก
โอ้ย ใช่ศีรษะจะกระแทก
คุณเห็นไหมท้ายทอยลงไปเต็มๆเนี่ยดีนะครับไม่หัวลงไปตรงพื้นพอดิบพอดีเพราะอะไรรู้ไหมนั่นคือจุดสำคัญของศีรษะเรานะ
ดูดิเอ้ยเกือบแล้ว
จริงค่ะ
เนี่ยเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวจริงๆครับแล้วก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับคือการที่จะออกมาเนี่ยคือถ้าทะเลอะทะล่าพรวดพลาดออกมาอันนี้ผมดูแล้วในลักษณะเขาก็เองก็มองแต่ลักษณะเหมือนกับว่าไปบิด
ออกตัวเร็ว
ใช่ไปบิดคันเร่งปุ๊บออกมาพอดีเลยจังหวะคงจะตกใจด้วยครับก็ไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาวิ่งตรงมาพอดีโอ้นี่คุณตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับก็ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลในเบื้องต้นกันไปแต่บอกแบบนี้ก็ฝากเตือนกันเอาไว้แหละครับคุณผู้ชมครับว่ามันอันตรายจริงๆนะฮะต้องระวังกันด้วยกับการที่จะออกจากตรอกซอกซอยแบบนี้และที่สำคัญขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมฮะที่เรามาฝากเตือนกันนะเนาะเพราะมันมีเรื่องราวแบบนี้เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าด้วย
ด้วย
ด้วยรัก
รัก
รัก
และ
และห่วงใย
และห่วงใยจาก
ห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
จากใจตลอดข่าวนะคะ